สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำกล้วยบวชชีเป็นขนมไทยที่คนมักชอบทานนะครับ ก็คือวิธีเราจะมาทำเลยนะครับ ก็คือเราจะใช้กล้วยน้ำว้านะครับ หั่นออกมาหั่นกล้วยนะครับ หั่นกล้วยนะครับ แล้วก็ใส่แช่น้ำที่มีเกลือนิดนึงนะครับ ขออนุญาตหั่นแป๊บนึงนะครับ หั่นให้มีเปลือกนะครับ ของผมหั่นแบบมีเปลือก เพราะว่าจะได้ไม่ให้มันแบบว่า มันสีมันจะสวย ตัวน้ำกะทิจะไม่มีสียาง เราก็ต้มน้ำนะครับ รอให้น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะใส่เกลือนะครับ น้ำให้เอาน้ำประมาณที่ท่วมกล้วยที่เราเตรียมมานะครับ กล้วยที่ผมเตรียมมาใส่1หวีกับอีกครึ่งมัน มีกล้วยแฝดด้วยนะคะ น้ำพอเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะใส่กล้วยนะครับ นี่เราเอา เปลือกกล้วยมาด้วยเพราะว่า เราจะได้ไม่ต้องเอายางไปด้วยเวลาใส่กะทิตัวกล้วยมันจะได้ไม่ดำนะครับ นี่ครับ แล้วเดี๋ยว นี่ครับกล้วยก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาใส่พักในน้ำเย็นเลยนะครับ ครับใส่ลงไปในน้ำเย็นเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเราก็จะลอกเปลือกกล้วยออกนะครับ ใส่จาน ถ้าตัวไหนมันแบบว่าเปลือกมันออกอยู่แล้วก็ใส่จานเลยนะครับ แล้ววิธีลอกเปลือกกล้วย เวลามันสุกแล้วก็จะลอกง่ายมากเลย ว่ามันจะออกอยู่แล้วด้วย นะครับ บางอันมันก็หลุดอยู่แล้วนะครับ ก็ใส่ลงไปเลยอุ้ยร้อน เนี่ยครับ เป็นบางอันที่มันหลุดแล้วก็ใส่ลงไปเลย พยายามไม่ให้น้ำลงไปนะครับ เนี่ยครับ เป็นอันที่เปลือกมันหลุดแล้ว ต่อไปเราจะทำตัวกะทิราดหน้านะครับ เราก็จะเตรียมกะทิ 200 มิลลิลิตรนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็รอมันเดือดนิดนึงเดี๋ยวเราใส่เกลือครึ่งช้อนนะครับ เราเป็นครึ่งช้อนชานะครับ รอมันเดือดก่อน นี่นะครับกะทิมันเมื่อกี้เราใส่เกลือไปครึ่งช้อนชาแล้วนะครับกะทิแล้วเดี๋ยวเราจะคนนะครับนี่คนพอหนืดๆแล้วนะครับคนๆแล้วเดี๋ยวเราจะ ใส่ชามเตรียมไว้ราดหน้า กล้วยบวชชีนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่หัวกะทิเพิ่ม300 มิลลิลิตรนะครับเยอะมาก ใส่ช่วยใส่ไหม
ระวังร้อนนะ
ใส่ด้วยกันไหม ผ่อนความร้อนผ่อนคลาย แล้วเดี๋ยวเราเตรียมน้ำตาลปี๊บมาใส่เลยนะคะ นี่ก่อนที่เราจะใส่น้ำตาลปี๊บนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ใบเตยที่เรามัดกันไว้ก่อนนะครับ นี่เราจะใส่ใบเตยไว้ให้มันหอมนะครับ ถ้าถึงเวลาจะกินให้หมดเลย นี่ครับเดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลปี๊บครึ่งช้อนชานะครับ
ช้อนโต๊ะลูก
พอไม่ไหวขอเปิดแล้วอ่ะ
ช้อนโต๊ะลูก
เอาผมไปเปิด
ครึ่งช้อนโต๊ะครับ
แล้วก็
เดี๋ยวคนให้เข้ากันก่อนแป๊บนึงนะครับ
ชามนี้ใส่มะเขือเทศ
ที่หอมมากเลยนะครับตอนนี้
และชามนี้ ใส่ ต้องมีสองชาม
พอคน คนพอจะเข้ากันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลทราย3ช้อนโต๊ะนะครับ ตักประมาณไว้ว่าจะเอา3ช้อนโต๊ะ นี่นะครับ น้ำตาลทรายละลายเมื่อกี้เราชิมเราใช้ได้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะใส่กล้วยเลยนะครับ นี่กล้วยที่เราแกะเปลือกเอาไว้เอามาใส่เลยนะครับ ค่อยๆใส่ก็ได้นะครับไม่ต้องฟวดเดียวไปเลย คนหรือพักไว้ประมาณ3 นาทีนะครับ ไม่ต้องเอาเวลานานมากนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมา เสิร์ฟเลย พูดแล้วน้ำลายไหลเลย นี่นะครับกล้วยบวชชีที่เราทำน่ากินมากน้ำลายไหลมาแล้วนะครับกล้วยบวชชีเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับก็คือนี่เราตักมาใส่ถ้วยนะครับแบบสวยๆเลยแล้วเราก็จะเอา เนี่ยครับแล้วก็ได้ราดหน้ากะทิที่เราเตรียมไว้แล้วใส่ลงไปแล้วโหน่ากินมาก ตอนนี้ผมต้องลาก่อนไปแล้วนะอย่าลืมไปทำกันด้วยละบ๊ายบาย